ก็ ยาง-โดนน็อตมานะครับ โดนน็อต แผลแก้มอะไรก็ช่างนะครับ สบายครับปะสตีมร้อนนะครับ ส่วนมากเขาก็จะไม่ปะกันเพราะว่า พอเตาสุกสิบห้านาทีครับถอดปลั๊กเติมลมยางยังไม่ทันเย็นก็บวม ปะสตีมนะครับเราก็เอา เอาน็อตออกนะครับเจีย เจียข้างในนะครับให้ถึงชั้น ชั้นหยาบนะครับเจียเจียยางด้านในให้ถึงชั้นหยาบนะครับเจียเส้นลวดให้เรียบนะ เจียข้างในให้ถึงชั้นหยาบนะครับบางบางรุ่นมันก็จะตื้นนะครับข้างในมันตื้นถึงถึงเส้นเส้นลวดนะครับก็ เจียให้ถึงแผ่นโครงสร้างของผ้าใบเส้นลวดนะครับบางบางยี่ห้อข้างในมันตื้น แล้วเราลูบดูนะมือลูบดูให้สักๆนะ ถ้าถ้ายังมันอยู่แปะดีปะดีไงก็ไม่อยู่นะครับเราต้องให้เจียข้างในสักๆเสร็จแล้วเอายางดิบยัดในรูนะครับแล้วก็แผ่น แผ่นปะสตีมก็แปะด้วยนะครับถ้าไม่มีก็เอายางดิบสองสามแผ่นแปะด้วย แล้วก็เอายางดิบยัดในรูนี้พอละลายมันก็จะไม่มีรูนะครับ ปะแผ่นอย่างเดียวมันก็อยู่นะครับแต่ว่าจะให้ดีเราก็เอายัดมันจะได้ไม่เป็นรูเป็นโพรงนะครับเอายางดิบยัดนี้ให้เต็มรู แล้วก็การปะไม่บวมก็คือว่าเราเสียบเตานะขึ้นเตา เสียบเตาบนเตาล่างนะเตาบนตัดสองครั้งเตาล่างตัดสองครั้งครับ เตาแต่ละตัวมันไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าการประกอบของไอ้ตัวแผ่น แผ่นตัวตัดนะครับไอ้ตัวกระดกที่อันเล็กๆอ่ะมันบางทีก็วางชิดวางมีผลนะครับ วางชิดกับ กับตัวอลูมิเนียมเตาไปซ้ายไปขวาเจาะรูไม่ตรงอันนี้มีผลนะครับกับความร้อน เตาเตาเตาแต่ละตัวนะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าจับเวลาดูครับ ไม่เท่ากันนะครับแล้วก็เวลาตัดอุณหภูมิก็ มันไม่เท่ากันเป๊ะนะครับไม่เท่ากันบางเตานี่ร้อนมากบางเตาแค่ร้อนแบบมาตรฐานก็ตัด แต่บางเตาร้อนแทบไหม้เลยนะครับ แต่ก็ตัดเหมือนกันแต่ตัดช้า มันไม่เท่ากันนะครับให้เตาบนตัดสองครั้งเตาล่างตัดสองครั้ง ถอดปลั๊กออกนะครับ ถอดปลั๊กออกทิ้งไว้สิบห้านาทีให้ให้ยางดิบนะครับยางดิบมันเซ็ตตัวถ้าเราออกไวมันก็จะไม่เรียบนะครับมันก็จะนูนไม่สวยนะครับ แต่ถ้าเราทิ้งไว้สิบห้านาทีถอด สิบห้านาที เอ้ย เราปะ เสียบเตาบนเตาล่างแล้วตัด เตาละสองครั้งแล้วก็ถอดปลั๊ก ทิ้งไว้สิบห้านาทีนะครับ แผ่นยางดิบมันก็จะเข้าไปเซตตัวเข้าไปในนี้นะครับ แต่ในกรณีมันอยู่ร่องยางเราก็ต้องหาตัด หาตัดแผ่นยางรองคอ ในกรณีที่มันอยู่ในร่องใช่ไหมอยู่ในร่องเราก็ต้อง ตัดตัดยางรองคอนะครับ เพราะถ้าเราไม่ตัดเวลาปะปุ๊บ ยางดิบมันก็ทะลักออกมานะมันทะลักออกมาก็มันจะไม่มีความแน่นนะ แต่ถ้าเรา เราถอดตะปูเสร็จทำแผลเสร็จเราก็เอายางดิบยัดเสร็จเราก็เอาแผ่นนี้ มันก็จะสนิทนะครับยางดิบมันจะไม่ปูดขึ้นมาถอดมามันก็จะเรียบนะครับไม่มีรู ถ้าเราไม่ปิดมันจะทะลักออกมาแล้วไม่แน่นนะครับเนี่ย แต่ถ้าอยู่บนผิวบนผิวดอกยางเราก็ไม่ต้องครับเพราะว่าแผ่นแผ่นอลูมิเนียมปะมันสนิทสนิทอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้อง พอเตาตัด เตาบนตัดสองครั้งเตาล่างตัดสองครั้งแล้วก็ ถอดปลั๊กนะครับทิ้งไว้ สิบสิบ สิบห้านาทีครับให้ยางดิบเซ็ตตัวนะเซ็ตตัวแล้วก็ยุบสวยงามนะครับ เสร็จแล้ว เอาออกมานะครับ เอาออกมาเอาน้ำนะครับเอาน้ำขังในยางนะครับ แล้วก็น้ำขังในยาง เอาน้ำขังในยางนะครับพอออก เตาตัดสองครั้ง ทิ้งไว้สิบห้านาทีให้ยางดิบเซ็ตตัว เอาออกมาแล้วก็เอาน้ำ ธรรมดานะครับสี่ลิตรขังไว้ที่ยางสิบนาทีมาใส่ยางก็ไม่บวมนะครับ ก็แผลแก้มแผลอะไรนี่ปะได้หมดนะครับ ก็ใช้เวลานะครับ เหมือนยางในครับยางในปะยางในมอเตอร์ไซค์หกล้อสิบล้อนะครับ ยางในมอเตอร์ไซค์ ปะร้อนเสร็จจุ่มน้ำนะครับจุ่มน้ำบีบๆแป๊บเดียวเราก็ใส่ต่อได้ไม่บวม แต่ช่างเดี๋ยวนี้เขาไม่เข้าใจนะครับคือหกล้อสิบล้อทำมาตั้งนานแล้วครับมอเตอร์ไซค์ก็ทำมาตั้งนานแล้วปะร้อน ปะเสร็จ พอสิบห้านาทีเซ็ตตัว เอาออกมา แล้วก็จุ่มน้ำบีบๆเข้าไปได้นะครับช่างเดี๋ยวนี้ครับไม่ยอมจุ่มน้ำแบบยางยังร้อนอยู่ใช่ไหมเติมบวมยางก็ยืดบวมระเบิด แล้วก็หาว่าทำไมต้องจุ่มน้ำยางร้อนเขาทำกันมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ ตั้งแต่โบราณแล้วครับ ไอ้รถก็พังกันครับเดี๋ยวนี้นะครับน็อตเนิตยิงกันบี้บ่นพังไม่เชื่อไม่เชื่อคนโบราณนะครับน่าน่าปวดหัวมาก นี่ครับปัญหา ปัญหาน้อยครับแต่ว่าไม่มีใครฟังนะครับ ก็ช่างเก่าๆก็ล้มหายตายจากหมดครับช่างใหม่ๆก็สุดยอดนะครับไม่ฟังดื้อ ทุกวันนี้ก็เอาน็อตอะไร เอาน็อตอลูมิเนียมนะครับเอาน็อตสีขาวมามา แทนน็อตเผานะครับวิ่งไปครับเผาหลุดนะครับ สารพัดนะครับ ไม่ควรใช้นะครับน็อตเผาน็อตล้อเป็นอลูมิเนียมเป็นสีขาวเป็นสแตนเลสอะไรไม่ควรนะครับเพราะร้อนในพวกนี้มันจะเปราะนะครับมันไม่เหมือน เหล็กดำ หรือว่าเหล็กเหลืองนะครับ มันเหนียวครับเหนียวกว่า คือมันไม่เป็น ไอ้สีขาวนี่น็อตสีขาวไม่เป็นสนิมจริงนะแต่มันเปราะนะครับไม่ไม่ควรใช้ ไอ้พวก น็อตหลังคาเหมือนกันนะพุกตะกงพุกตะกั่วไม่ควรใช้นะครับน็อตหลังคา พอแตกแล้วพุกตะกั่วมันก็ แตกแล้วมันก็ หักเลยนะครับ แล้วก็หลังคาถล่ม แต่ถ้าใช้น็อตดำน็อตเหลืองนะครับ พอมันรูดนะครับ แต่พุกก็ยังอยู่ครับไม่แตก เนี่ยครับ ปัญหาเนี่ยปัญหาก็เยอะแยะไปหมดเลยครับ คนสมัยนี้เอาสวยงามนะ สวยงามเพราะว่าไม่ดูความแข็งแรงครับ อันตรายมาก